โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หมู่ แปด ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด มีเนื้อที่ สิบหก ไร่หนึ่งงาน ครอบคลุมพื้นที่บริการ เจ็ด หมู่บ้านได้แก่ บ้านกระเบื้องน้อย บ้านตำแย บ้านกระเบื้องใหญ่ บ้านไผ่ บ้านท่ามะเขือ บ้านวัด และบ้านจบก ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการวินัยอริยเดช ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสมัญญาเบาแรง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ประกอบไปด้วย รองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และพนักงาน ซี พี สอง คน โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ นำโดยนางปราณีพิมพ์จันทร์ สอง กลุ่มงานบริหารงานบุคคล นำโดยผู้อำนวยการวินัยอริยเดช และนายสมัญญาเบาแรง รองผู้อำนวยการโรงเรียน สาม กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นำโดยนางรุ่งระวีอริยเดช และ สี่ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นำโดยนางรจนาเล้าสุริพงษ์ รายงานการนิเทศ ติดตาม การยกระดับ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุม ชี้แจง สร้างความตระหนัก และเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานวิชาการ จัดทำผังข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายบุคคล มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุนความสามารถของผู้เรียน ให้แสดงออกอย่างเต็มศักยภาพ และมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเพลงคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด สอง กลุ่มงานบริหารงานบุคลากร โรงเรียนมีการประชุม ชี้แจง สร้างความตระหนัก และความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรม แก่ผู้เกี่ยวข้องในด้านงานบุคลากรโรงเรียน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคลากร จัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานบุคลากรโรงเรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน และดำเนินการตามแผนปฏิบัติงาน มีการบริหารงานบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ส่งเสริมวินัย และรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานเป็นที่ยอมรับ เช่น รางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รางวัลครูดีเด่น ครูการศึกษาพิเศษ ระดับชั้นประถมศึกษา เนื่องในงานวันครูอำเภอพิมาย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนบริหารงบประมาณ และดำเนินการตามแผนบริหารงบประมาณ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานบริหารงบประมาณโรงเรียน มีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการประชุม ชี้แจง สร้างความตระหนัก และความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรม แก่ผู้เกี่ยวข้องด้านงานงบประมาณ มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และดำเนินการตามแผน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเพิ่มขึ้น สี่ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการจัดทำแผนและดำเนินการตามแผนบริหารงานทั่วไป มีการบริหารงานธุรการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ และการดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน มีการวางแผนการดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันกับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ และจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการส่งเสริมและให้ความสำคัญกับสุขภาพของผู้เรียน จนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ ขอขอบพระคุณค่ะ